สวัสดีค่ะ คุณหมอพริตตี้นะคะ ค่ะ และที่เห็นอยู่นี่ก็คืออะไรก็คือเตาไฟฟ้าค่ะ และเตาไฟฟ้าหมอดาวจะเอามาทำอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ ค่ะ หลายคนนะคะคงสงสัยว่าทำไมต้องเอาเตาไฟฟ้าและเอาเตาไฟฟ้ามาทำอะไรนะคะ เหตุการณ์ก็คือว่าหมอดาวเนี่ยจริงๆต้องการจะอุ่นนะคะ อุ่นราเมงค่ะ แต่คราวนี้อ้าวไมโครเวฟข้างบนเนี่ยก็มี แล้วทำไมแบบไม่ใช้นะคะ พวกเราคะอย่างหนึ่งเลยค่ะว่าถ้าสามารถเนาะสามารถที่เราเนี่ยจะใช้นะคะวัสดุอุปกรณ์นะคะต่างๆเนาะที่เป็นการให้ความร้อนโดยที่เป็นความร้อนที่หลีกเลี่ยงการใช้รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรที่มันเยอะแยะมากมายมากที่สุดเนี่ยจะดี คือไม่ใช่ว่าห้ามเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักการเนี่ยคือไมโครเวฟเนี่ยมันก็ยังมีงานวิจัยบางอย่างนะที่บอกเฮ้ยอันตรายนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่คราวนี้อ่ะไม่เป็นไรบริบทของเราก็คือเราอยู่ในแบบชีวิตที่วุ่นวายอย่างนี้แล้วมันมีความจำเป็นต้องใช้อะไรก็ตามที่หลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยง อย่างพอเอิญว่าอยู่ที่คอนโดเนี่ยมันไม่มีเตาแบบเตาแก๊สอะชึงๆอะนึกออกป่ะหมอดาวก็เลยต้องใช้เตาไฟฟ้าแทน ก็เลยอยากเชิญชวนค่ะว่านี่นะมาทำอาหารเนี่ยก็คือถ้ามีโอกาสมีเวลาเนี่ยลองหลีกเลี่ยงการใช้เตาไมโครเวฟมาเป็นเตาให้ความร้อนนะคะ ที่เป็นความร้อนโดยตรงดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าอย่างเตาไฟฟ้าบางคนบอกอุ้ยมันมีตัวเคลือบกระทะพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอันตรายกับชีวิตไหม อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณสมบัติของตัวเคลือบกระทะอีกแหละเนาะเคลือบหม้อเคลือบกระทะว่ามันมีสารที่ทำให้เกิดอันตรายอีกไหมขึ้นกับคุณภาพขึ้นกับราคาที่เราซื้อมานะแต่เอาเป็นว่าไอเดียของวันนี้ก็คือต้องการจะให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงการใช้ไมโครเวฟบ้างเนาะถ้าเป็นไปได้ แล้วก็มาให้ความร้อนโดยใช้อะไรที่เป็นแหล่งของพลังงานความร้อนที่โดยตรง direct ต่ออาหารโดยตรงเนาะ อีกเรื่องราวหนึ่งค่ะ อยากจะชวนพวกเราค่ะว่ารับประทานอาหารเป็นแนวต้มตุ๋นนึ่งลวกกับเป็นการให้โดยให้ความร้อนทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ใช้ความร้อนที่มาจากไอน้ำเนาะก็จะดีกว่านะที่จะรับประทานกันนะคะ ก็จะเป็นเมนู ถือว่าเป็นต้มนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะเมื่อกี้มีเส้นใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็เป็นหมูค่ะหมูหมอดาวเป็นมนุษย์ที่แอบติดเนื้อสัตว์นิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องการโปรตีนอย่างสูงค่ะ สิ่งที่หมอดาวเนี่ยนำเสนอกับพวกเรานะคะ ก็คือความรู้หนึ่งค่ะว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการประกอบอาหารด้วยการใช้ไมโครเวฟละกันนะ เพราะว่ามันก็มีเรื่องของคลื่น มีเรื่องของพลังงานนะคะ ที่มันไม่ใช่รูปแบบธรรมชาติ และในส่วนรายละเอียดปลีกย่อยของตัวหม้อนั้นนะคะ ก็ต้องเลือกคุณภาพดีเนาะวันนี้หมอดาวไปก่อนค่ะ ขอให้พวกเรา enjoy กับการรับประทานอาหารนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว สิ่งนี้ก็คือการต้มราเมงใน อิมาเฟล็ก เหมือนมารีวิวเตาเลยเนาะ ไม่ได้รีวิวเตานะจะบอกให้นะจ๊ะ